นั่นโดย เรียกว่า โดยเหตุผล ถือฝ่ายข้างที่ว่าไม่แก้นี่จะถูกแล้วจะถูกแล้ว เหมือนอย่างที่พระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ประชุมพระอรหันต์ทั้งหลาย ในวันนั้น ลงมติว่าไม่แก้ไม่แก้ ทีนี้ก็มีสงฆ์บางพวก ที่ไม่ได้เข้ามาประชุมในวันนั้น มารู้ทีหลังก็มีสงฆ์บางพวกบอกว่าก็ตามใจท่านผมจะถือตามที่ผมเคยถือมา อย่างนี้ก็มี ถ้าเจอพวกนี้คือพวกที่แก้ แล้วก็ค่อยแก้มากออกไปจนกลายเป็นพวกอื่น นั่นไอ้ที่มันอยู่มาได้ตั้งสองพันกว่าปีนี่ก็คือพวกที่เคร่งครัด ยึดถือหลักเดิม ไว้เหนียวแน่นแม้ข้างนอกมันจะขลุกขลักบ้างแต่หลักเดิมมันยึดไว้อย่างเหนียวแน่น ถ้ารู้ว่าทำอะไรผิดวินัยแล้วก็แสดงอาบัติ ถ้ารู้ว่าจำเป็นว่าจะต้อง ทำชนิดที่เรารู้สึกว่าผิดวินัย ก็ทำไปด้วยสติสัมปชัญญะแล้วก็ไปแสดงอาบัติ ไปอยู่ ไปอยู่ต่างประเทศมันสวมรองเท้ากันบ้างสวมหมวกกันบ้าง ใส่เสื้อสเวตเตอร์กันบ้างนี่ไอ้อย่างนี้ก็ก็ตามเรื่องมันเถอะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าส่วนในส่วนส่วนหลักมันยังถูกต้องอยู่ก็ใช้ได้ แต่อย่าไปมีเมียแล้วกัน มันนี่อย่างนี้ ถ้าว่ามันจะต้องเอ่อถือเงินค่าเรือบินไปบ้างมันก็ไปแสดงอาบัติเถอะ มันอาจจะดีกว่าที่ว่าไปไม่ได้ หรือไม่ได้ไป แล้วไปแสดงอาบัติโดยความซื่อตรงต่อสิกขาบทวินัย เพราะว่าอาบัติมันแสดงได้ คืออาบัติส่วนที่แก้ไขได้ มันมีอยู่ แต่ว่าอาบัติใหญ่อาบัติที่ทำแล้วหมดความเป็นภิกษุนั่นนั่นเป็นอะไรไม่ได้ นั่นไม่ใช่เรื่องแก้ไขได้หรือไม่เคย มันไม่ไม่มีทางจะลองนี่เพราะไปลองกันแล้วมันก็หมดความเป็นภิกษุเสีย แต่ถ้าอาบัติที่มันยังเหลือความเป็นภิกษุอยู่แล้วก็ ถ้าจะล่วงก็ล่วงในสติสัมปชัญญะที่มีเหตุผลพอ แล้วก็ไปแสดงอาบัติเสีย แต่ผมไม่อยากพูดประโยคนี้เพราะกลัวว่า จะชวนกันให้ประมาทมากขึ้น พูดไว้เคร่งไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวนี้มันจีวรนี่ก็ผิดผิดวินัย ที่ผมผมจีวรนี่มันใหญ่เท่าจีวรสุคตหรือใหญ่กว่า จีวรที่พระสมัยนี้ใช้ จะถูกอยู่บ้างก็พวกนู่น พวกลังกา บางนิกายเขาจีวรเขาเล็กๆนะ จีวรเมืองไทยนี่ผิดวินัย ใหญ่เท่าสุคตก็ใหญ่เกินกว่าสุคตนะ มันก็ทำไม่รู้ไม่ชี้กันใช่ แล้วมีอะไรอีกหลายอย่างที่เราต้องต้องทำไปในลักษณะอย่างนี้ การเป็นอยู่ที่สบายเกินไป ไม่มีทางหลีก มันมีส่วนที่เหยียบย่ำวินัยอยู่มาก แล้วผมเชื่อว่าฝ่ายเถรวาทนี่ คงจะไม่มีแม้ในอนาคตที่จะลงมติกันว่าแก้แก้ได้หรือแก้ไขคงไม่มี ครั้งหนึ่งพระมหาสมณะชวน แก้ไขเวลาฉันอาหาร ให้ฉันเพลเลื่อนไปถึงบ่ายโมง ไม่มีใครเอาด้วยคิดดู ทั้งที่สมเด็จกรมพระยาวชิรญาณท่านเป็นใหญ่เป็นโตเป็น มีอำนาจมีความเป็นปราชญ์ยังไม่มีใครเอาด้วย ที่จะให้เลื่อนชั้นชั้นเพลเอาไว้ถึงบ่ายโมง
ไอ้ไอ้ที่ไม่เลื่อนนั่นเพราะไม่กล้าหรือว่าไม่
ก็ยึดถือตามหลักเดิม conservative ไปทำนองนั้นนะ ที่ไม่อยากเปลี่ยนแปลงไม่อยากแตะต้องการเปลี่ยนแปลง ถ้าคราวนั้นตกลงกันแล้วเราโอเคได้ฉันอาหารกันถึงบ่ายโมง สนุก พระเถระในการก่อนท่านยึดข้างเคร่งไว้ละดี และจะไม่เปลี่ยนแปลงมัน ถ้าเรียกว่าผิดก็ก็ยอมแสดงอาบัติเป็นอาบัติแสดงอาบัติ การแสดงอาบัติมันจึงง่ายมากเกินไป ดูชักจะชอบคน พอถึงเวลาก็แสดงอาบัติกันแล้วกัน ไอ้ตีความหมาย ไม่เหมือนกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆก็มีอยู่กำลังมีอยู่ สิกขาบทเล็กๆน้อยๆตีความหมายไม่เหมือนกันมีอยู่ในระหว่างประเทศไทยประเทศลังกาประเทศพม่าประเทศ เหล่านี้ ที่เป็นเถรวาทด้วยกัน ไม่ใช่มหายาน ควรคิ้วบ้างไม่ควรคิ้วบ้าง ห่มจีวรแบบนั้นบ้างแบบนี้บ้างต่างกันนิดๆหน่อยๆ อาบัติอาบัติที่ใกล้ ใกล้วินาศเช่นเรื่องผู้หญิง ที่พม่าเขาหวุดหวิดมาก ผู้หญิงนวด พระที่เจ็บไข้ก็มีต้องมีที่พม่าที่เมืองไทยมีไม่ได้ แต่ว่านางพยาบาลจับหัวฉีดยามีบ่อยแล้วนะ ชักจะมีนะ ที่ยังหมอผู้หญิงไม่ถอนฟันเพราะบอกว่าอย่าไม่ต้อง รอไว้ก่อนจนกว่าจะมีหมอผู้ชาย มันไม่เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าเรายังไม่อยากจะจะให้มันเกิดหลักอย่างนั้นขึ้นมา แต่ผมเห็นหนังที่ถ่ายไว้ ไอ้คนที่เอาไอ้ยามาครอบจมูกผมจับหัวผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงนะผมไปพา ใต้ติ่ง แต่ตอนนั้นเรามันไม่รู้สึกซะแล้วไม่ได้คัดค้าน มันอยู่ที่จิตบริสุทธิ์จิตซื่อตรงต่อ ตัวเองต่อธรรมะต่อวินัยยึดหลักนี้ดี แล้วก็ย้ายเป็นไปเพื่อต้องทุ่มเถียงกันทะเลาะวิวาทกัน ผ่อนสั้นผ่อนยาวกัน สรุปความไม่แก้นี่ดีแล้ว มีหวังในทางปลอดภัยมากกว่าแก้